ไทยฮอนด้าผู้นำวงการรถจักรยานยนต์ไทย แถลงนโยบายประจำปี 2023 ประกาศ 3 กลยุทธ์ มุ่งสร้าง Lifetime Experience ให้ลูกค้าอย่างยั่งยืน ด้วยการเปิดเกมรุก สร้าง segment ใหม่ จุดกระแส Scrambler ในเมืองไทย ด้วยการเปิดตัว New Honda CL 500 และ New Honda CL 300 รถ Honda Scrambler ที่จะมาสร้างเทรนด์ใหม่ของการขับขี่ พร้อมกับเตรียมส่งมอบประสบการณ์ความสนุกจากการ collab กับค่ายภาพยนตร์ระดับโลก โดยมิสเตอร์ ชิเกโตะ คิมุระ ประธานกรรมการบริหาร บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด กล่าวว่า ด้วยแรงสนับสนุนของคนไทย รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสามารถรักษาความเป็นผู้นำตลาด ได้เป็นปีที่ 35 ติดต่อกัน Honda ขอขอบคุณทุกความไว้วางใจ และพร้อมจะรักษาความมุ่งมั่น ในการส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนไทยตลอดไปสำหรับปี 2023 รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน ไปชมภาพบรรยากาศและเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็เป็นเกียรติมากๆครับ เพราะว่า กับงาน Honda ที่ผมร่วมงานมาตั้งแต่ผมทำงาน ครั้งแรกเลยนะครับ ครั้งแรกตั้งแต่เข้าวงการมาก็ได้ทำงานกับ Honda แล้วครับ ก็ดีใจที่ได้เจอกันมาเรื่อยๆครับ ขอบพระคุณมากครับ
อย่างวันนี้เปิด
รถสวยมากครับ CL ครับผมมีรุ่น 300 กับ 500 นะครับ ก็เป็นรถที่ สไตล์ผมเลยอะครับ มองเห็นแล้วก็คือแบบอยากจะได้เป็นเจ้าของครับผม ก็คือมันหน้าตามันก็คือ มันคือ Scrambler ครับ คือมันไปได้ทุกที่ แต่ขับในเมืองอย่างเดียวก็หล่อได้ครับ ก็สวยได้ แล้วถ้าเกิดว่าจะไปตั้งแคมป์ไปเที่ยวกับเพื่อนต่างจังหวัดก็เป็นเรื่องที่มันไปได้หมดอะครับ ความจริงแล้วสำหรับผมความสวยงามสำคัญครับมันนี่สวยมากครับ แล้วก็ความแรงก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ได้เลยครับ ไปไหนก็ได้แล้วก็แรงไม่แพ้ใครแน่นอนครับ 300 ซีซีหรือ 500 ซีซีก็ได้หมดครับ ผมชอบสีส้ม <laughs> ผมชอบสีส้มครับ เพราะว่า รถมอเตอร์ไซค์ ผมชอบสีที่มันสว่างสว่างหน่อยครับ แล้วเนี่ยของแต่งเยอะมากเลยครับ ลองไปดูกันได้ครับ มีหน้ากากมีท่อพิเศษ เยอะมากรับรองว่าคอมอเตอร์ไซค์นี่ชอบแน่นอนครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีมอเตอร์ไซค์รุ่นที่เป็นรุ่นกลางความใหญ่แบบนี้ออกมาบ่อยๆครับ ความปลอดภัยของรถมั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าเป็น Honda ครับ Honda ก็ยอดขายเยอะที่สุดนะในบรรดามอเตอร์ไซค์แล้วก็ตัวความปลอดภัยของส่วนตัวจำเป็นครับ ทุกคนจะต้องใส่ protection ใส่รองเท้าดีๆใส่หมวกแน่นอนใส่ถุงมือ ก็มันเป็นการป้องกันส่วนตัวครับ ฝากด้วยนะครับ CL 300 500 นะครับ ผมก็เป็นตัวใหม่จาก Honda นะครับ เป็นตัวที่เรียกว่าตอบโจทย์วัยกำลังมันเลยแล้วกัน ไม่ใช่วัยรุ่นอย่างเดียวนะครับ เป็นทุกวัยครับที่อยากจะออกไปท่องเที่ยวกับเพื่อนๆ หรือว่าขี่สวยๆ ในเมืองก็ทำได้ครับผมลองมาดูกันก่อนครับ